ษาปีที่ 2 กลุ่มหนึ่งได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดสุนทรพจน์ในสายชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ค่ะ ในวันนี้ดิฉันจะออกมาสาธิตการพูดสุนทรพจน์ในหัวข้อ ภาษาไทย เอกลักษณ์ เอกราช คู่ชาติไทย พ่อขุนรามคำแหงพ่อแห่งราช สร้างภาษาคู่ชาติเป็นศาสตร์ศิลป์700 กว่าปีผ่านสามแผ่นดิน ไทยไม่สิ้นภาษาพ่อสืบต่อมา พ่อขุนรามคำแหงได้ทรงประดิษฐ์อักษรไทยขึ้น และได้ทรงจารึกไว้ในหลักศิลา จากหลักศิลาสู่แป้นพิมพ์ก่อให้เกิดเป็นคำศัพท์ที่ล้ำค่า สระ พยัญชนะ วรรณยุกต์ถูกนำมาแต่งขึ้นเป็นตำรา ใช้สอนผู้คนมารุ่นแล้วรุ่นเล่า การดำรงชีวิตของคนไทยเรานั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับภาษาไทย เพราะภาษาไทยเป็นภาษาประจำชาติที่มีเอกลักษณ์และวัฒนธรรมไทย อีกทั้งยังเป็นเครื่องมือที่สำคัญในการพัฒนาสังคมและประเทศชาติ ในด้านการศึกษา รวบรวม สั่งสม สร้างสรรค์ และถ่ายทอดศิลปวิทยาการทุกแขนงท่านผู้ฟังที่เคารพคะนอกจากนี้ ภาษาไทยยังช่วยเสริมสร้างบุคลิกภาพของคนในชาติให้มีความเป็นไทยทำให้สามารถประกอบธุรกิจการงาน และดำรงชีวิตอยู่ในสังคมประชาธิปไตยได้อย่างสันติสุขค่ะ ภาษาไทยของเราเป็นภาษาที่มีความงอกงาม มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ภาษาไทยยังเป็นสื่อที่สำคัญที่แสดงให้เห็นถึงภูมิปัญญาไทยของบรรพบุรุษ ในด้านวัฒนธรรม ประเพณีชีวทัศน์ โลกทัศน์ และสุนทรียภาพ ภาษาไทยมีคุณค่า ดังนั้นเราจึงควรช่วยกันอนุรักษ์ เราทุกคนต้องช่วยกันอนุรักษ์ภาษาไทย และร่วมกันใช้ภาษาไทยให้ถูกต้อง ไทยภาษาสมบัติชาติอาจเสื่อมสิ้น หากไทยหมิ่นไทยเองมิเล่นสอน มรดกตกทอดมาแสนอาวรณ์แล้วไทยหลอนเอกลักษณ์ศักดิ์ศรีไทย ดิฉันขอจบการพูดสุนทรพจน์เนื่องในวันภาษาไทยแห่งชาติไว้เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ